สวัสดีครับผม วันนี้มากับพี่เอครับ
ยูสวัสดีครับอีกเหรอ
เอกลักษณ์อะไร เอกลักษณ์นามสกุลอะไร
พี่ไม้หวัดดีกันเนาะ
เออเธอเดี๋ยวมาดูก่อน มันมีน้องอยู่ที่บ้าน
อยากกินข้าวก
แต่ไม่รู้มากินตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ู
สวัสดีครับ นี่ดูเขาทำวันนี้จะทำอะไรกินครับ
โอ้ปลูกผักครับ
โอ้ปลูกผัก
พอปลูกผักมาทำอะไรกินนี่
เอาหาไง เอาหาไง
ไป
เดี๋ยว พี่เดี๋ยวไปดูใน TikTok นะ
นี่ติ๊กต็อกอยู่
นี่เดี๋ยว วันนี้เจอน้อง เขาบอกว่าน้องมันอยู่ที่นี่ แต่ไม่รู้จัก โอ้ยปวดดัดด้วย คนโคราชบ้านเอง
จัดจะเลิศอ่ะ ไหนยิบตรงไหนของยิบตรง
พี่เอกมากับผม อันนี้พี่ชายนะครับ
ไหนเรา
เดี๋ยวไปถามหาเลย
ของยิบสองนี้
ไหน เหรอไปข้างหน้าไง
ตรงนี้วะ รอนี่
เฮ้ยแต่มันเคยบอกว่ามีรถกระบะ ห้อง22ไหน
เกม
ใช่เปล่า โบ
โอ้ยเรียกเขาไปเลยดูเบอร์ของตอน
เอามาชื่อโบโบ
ไม่ใช่ไม่ใช่สิ
ใช่ไหน22ไหน
ตรงนี้วะ
อยู่นู่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปถามหาไง
ใช่ไม่ไหนตัวขีดพุทธไม่ไหน
เอ้ยมันมี เดี๋ยวมันบอกมี คนชื่อโบ
นี่ได้ยิบสอง
เฮ้ย เฮ้ย นี่เจอแล้ว มา มึงต้องวิ่งมาหากู ไหนดู มาอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ย น้องกู100 วันครับพี่ เฮ้ย
จะตึกยังไง
เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อยู่ตรงนี้ได้ไง
ได้ไง
เนี่ย
รักที่สุด
เดี๋ยว
หอมไปหนึ่งดอก
มาอยู่ตรงนี้ได้ไง ดู
ไป
จากที่ไม่รู้
ไปเอง เดี๋ยวมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
อยู่ตรงนี้ได้ไง
แต่ก่อนแกจะมึงถามแกจะมึงอยากแกปิดก่อน
เดี๋ยว